สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วกับ RIFAIE Exclusive วันนี้จะมานำเสนอ Oud Mood น้ำหอม by Lattafa นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นได้รับของมานะครับ ก็จะเป็นน้ำหอมของนำเข้าจากดูไบกันเลยนะครับ ก็แกะกันสดๆเลยนะ น้ำหอมที่นำเข้ามาวันนี้ก็มีอยู่ สี่ กลิ่นด้วยกันนะครับ กลิ่นแรกก็คือ Oud Mood Gold by Lattafa หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เหมาะสำหรับคนที่ชอบน้ำหอม แต่เพิ่งเคยใช้นะครับ สายหวาน พร้อมติดตัวไปทั้งติดทนนาน บอกได้เลยนะครับ กลิ่นนี้ยูนิเซ็กรับรองไม่ผิดหวัง กลิ่นที่สอง Oud Mood Silver หนึ่งร้อยมิลลิลิตร by Lattafa กลิ่นหอมเข้มข้น แต่แอบซ่อนความหวานนิดๆ ใช้ได้ผู้ชายและผู้หญิง บอกได้เลยนะครับ หอมตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ ผู้ชม กลิ่นที่สาม Oud Mood Alexis หนึ่งร้อยมิลลิลิตร by Lattafa น้ำหอมที่ให้อารมณ์นุ่มนวลสุขุม ดูดีมีฐาน มีภูมิฐาน ความหอมติดทนนาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงกันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าติดตัวทั้งวัน มากลิ่นที่สี่นะครับ Musk Mood by Lattafa หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เป็นกลิ่น white musk กลิ่นหอมอ่อนละมุน สัมผัสโทนแป้ง และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลิ่นหอมดอกไม้สีขาวนะครับ แล้วก็บอกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบน้ำหอมสไตล์ Oud Mood ผมแนะนำตระกูล Oud Mood กันไปเลยนะครับ แล้วก็ยังมี สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะครับ